จะมาผสม ในฝั่งของยิมโนบ้างนะคะ เมื่อกี้เราผสม เอสโตกับ ฮามาโตะไปแล้ว เราก็ลองมาผสม ยิมโนนะคะ มุมเกษตรยังไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับ วิธีการผสม เกสรดอกยิมโนเลยนะคะ วันนี้จะมาทำให้ดูนะคะ อ่ะที่มีติดฝักแล้วก็มีนะคะ ตรงนี้กับยิมโนเขียวหนามโหดนี่นะคะ กับ ยิมโนเพาะเชื้อด่าง มีเชื้อด่างนะคะ แต่ว่าต้นนี้ไม่ด่างนะคะ ผสมกันติดฝัก ท้องป่องแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้ วันนี้เนี่ยยิมโนของมุมเกษตรบานอยู่แค่ดอกเดียว แต่ว่าจะมีที่จริงดอกนี้เนี่ยถ้าปล่อยไว้ก็คือมันก็ยังบานอยู่แหละวันนี้ แต่แต่เมื่อวานเนี่ยมุมเกษตรได้ ตัดหัวดอกของเขานะคะ ไปผสมกับอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าได้เก็บหัวไว้ไม่รู้ว่าถ้าเอามาผสมกับต้นนี้เนี่ยมันจะติดไหม ก็ รู้สึกว่ามันเกสรตัวผู้ก็ยัง ก็ยัง ละอองก็ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ยังไม่ยังไม่อ่าเขาเรียกว่ามันยังไม่ ไม่เสียนะคะ ก็ลองผสมดูว่าจะติดไหมนะคะ ยิมโนเนี่ยถ้าเราปล่อยให้บานก็จะบานอยู่ สามสี่ วันเลยแหละ สามวันอย่างต่ำนะคะ แต่ว่าทีนี้มุมเกษตรอยากจะผสม เพราะว่าบางทีเนี่ยก็ลืมนะคะ พอลืมปุ๊บเนี่ยก็คือเขาก็จะไม่ติดเขาก็จะหลุดไปเลยก็คือเสียดายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบานวันแรกปุ๊บมุมเกษตรก็ถ้ามีคู่ผสมเนี่ยมุมเกษตรก็จะจับมาผสมเลยนะคะ ก่อนที่จะผสมเนี่ยเราก็ต้องปาดก่อนนะคะ ปาดอย่างอย่างนี้ก็คือปาดหัวมันออกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเกสรตัวเมียของยิมโนเนี่ยเขาจะอยู่ลึกนะคะ นี่อย่างตรงนี้จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะเขาจะอยู่ลึกไม่เหมือนพวกฮามาโตะพวกเอสโตร พวกโลบีเวียบางตัวเกสรตัวเมียก็จะอยู่ลึกแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะอยู่เหนือตัวผู้แบบนี้นะคะ แบบนี้คือเขาจะอยู่เหนือเกสรตัวผู้ อันนี้เกสรตัวเมีย เกสรตัวผู้จะอยู่ข้างล่างแบบนี้ เวลาเราผสมก็คือมันจะง่าย แต่สำหรับ เอ่อ ยิมโนเนี่ยเห็นไหม เกสรตัวเมียเขาจะอยู่ลึกอยู่ข้างในนู่น นะคะ เพราะฉะนั้นการผสมเนี่ยมันก็จะยากนิดนึง เราต้องทำการปาดก่อน มีเกสรตัวเมียไหมเนี่ย เดี๋ยวปาดก่อนเนาะ ปาดได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะคะ เกสรตัวเมียยังไม่บานนะคะ เราก็ รอให้บานก็ได้ แต่ว่ามุมเกษตรก็จะลองคลี่ดู คลี่ไปเลยแล้วก็ เอาส่วนของ เนี่ย นี่ก็คือดอกที่เมื่อวานเราปาดไว้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะใช้พู่กันปัดนะคะ ปัดเอาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะ